นะก็สวัสดีครับก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชมรีโวบรรทุกปาล์มจะเป็นไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่ก็นี่ได้ถ่ายรถบรรทุกปาล์มแล้วทีนะนี่กับกล้องใหม่ใช้ไรกว่าเดิม S22 Ultra นะ43,000ใช้คุ้มนะครับ ได้ใส่ไม้อีก ทางโคตรลื่นนะเมื่อกี้ก่อนมาเนี่ย ก่อนมานะก่อนมาฝนตก โคตรหนัก มาลุ้นกันว่ารีโวจะไปได้ปะนะเราใช้โหมดกันสั่นอีกแล้วเช่นเคย น่าจะไม่ติดนะเพราะว่ามันแห้งๆเลยนะ ก็อาจจะมีบางจุดที่ลื่นๆนะ ในเมื่อกี้ผมกลับหัวตรงนี้แหละ เพราะว่าฝั่งนู้นไปไม่ได้ แมคโครทำให้เละหมดเลย โปโลเกนหนึ่งยิงดิฟนะครับ นี่ต้องถ่ายใหม่นะน้ำขังเยอะเกินไป
ดูอีกคันเต็มยังนะอีกคันหนึ่งก็ให้เขาทุบไปนะครับ ก็ทุกหมดแล้วนะ ได้เมื่อลองเลย ติดไหม ติดก็จะเอา นะ จะช่วยกันล้างนะ มาปีนี้ไม่ถูกปึ๊ดเส้นนี้มันต้องถูกเส้นนี้ก่อน <laughs> บอบมานี่ น่าลองให้ พี่ท็อปมาลองแรกดิ นี่ซูมได้ระดับหนึ่งเลยนะเนี่ย นี่ยังอีกล็อกหนึ่งไม่รู้มันจะไปได้หรือเปล่า บอบเลยครับเนี่ย อ๋อเวลาซูมแล้วมันจะไม่ค่อยชัดนะเนี่ย แล้วกูจะไปยังไง อาจจะมีรถติดหล่มนะ ก็ต้องขอเจ้าที่เจ้าทางว่าอย่าติดเลย <laughs> มาคันเดียวด้วยวันนี้ โทรศัพท์มันมัวๆนะมันกล้องเยอะซะเหลือเกินไม่รู้จะเช็ดตรงไหนก่อนดี กล้องแม่เจ้าตั้ง5ตัว <laughs> ไอ้เหี้ยหลังกา เอาไงดีวะเนี่ย ไม่รู้รอดหรือร่วงนะแรงนี่ นี่คุณดูข้างหน้าสิ รอยไถทั้งนั้นเลย ไอ้ยะ ไปได้หรือเปล่าวะ ไม่รู้นานไหนเหมือนกันนะเนี่ย บอบกับบอบวันนี้บอบ ต้องใช้ฝีมือแล้วแหละ เราต้องขับเอง ตายแน่ทีนี้ ต้องยอดฝีมือขับตัวนั้นแหละ ไม่ไหวนะ หลบซ้ายหลบขวาไม่ได้เลย โอเคคลิปนี้ประมาณนี้กันนะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม ไม่รู้ต้องไปขับเองหรือเปล่าเนี่ยที่ต้องปิดคลิปก่อนนะ